สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับส้มนะคะ แล้วก็น้อง
บิวตี้ค่ะทำไมวันนี้ชื่อสั้นจัง ปกตินามสกุลเขาจะยาวมากเลยนะคะ
<laughs> ส้มรถสวยสุวรรณโณออโต้ค่ะสระบุรี ยาวยังคะ
ส่วนอันนี้คือบิวตี้คนสวยค่ะ
<laughs> สำหรับวันนี้นะคะ ส้มกับบิวตี้นะคะ ก็พามาอัปเดตรถเข้าใหม่นะคะ คันนี้เลยค่ะ รถครอบครัวนะคะ 7 ที่นั่งนะคะ สวยๆหรูๆ ดูดีมีสไตล์ต้อง
ปาเจโร่สปอร์ต 2.5
VG Turbo ค่ะ คันนี้เป็นรถปี 2012 นะคะ เดี๋ยวให้บิวตี้นะคะ พาเดินดูออปชั่นรอบคันเลยค่ะ
เข้ามันเบบี นะปวดอุ๊ย คันนี้นะคะจะมีโลโก้ปาเจโร่สวยสดงดงามอยู่ข้างหน้านะคะ เป็นแบบอะไรคะ
โดดเด่นโดดเด่น
โครเมียม <laughs> เป็นแบบโครเมียมนะคะนี่ เป็นตัวปาเจโร่อย่างนี้นะคะอันนี้โครเมียมเยอะค่ะ ขายได้ขายได้
ขายได้
ไฟรอบๆ ไฟกรอบไฟนะคะ ก็จะเป็นโครเมียมหมดเลย นี่ครอบคลุมด้วยโครเมียมไปถึงกระจังหน้านะคะ กระจังหน้าก็จะเป็นแบบนี้แนวแบบ
แนวอะไร
นะคะ แล้วก็มาไฟตัดหมอก ไฟตัดหมอกก็ ควบคุมครอบคลุมด้วยโครเมียมอีกตามเคยนะคะ
โครเมียม
มาดูข้างๆกันบ้างพี่โอ ข้างๆนะคะนี่ภูมิใจนำเสนอมาก มันเป็นแม็กที่แบบว่ามัน mix and match กับสีรถได้มากเลยนะคะ อันนี้ขอบอะไรคะเนี่ย
ใช่ค่ะทรงสปอร์ตค่ะ ทรงสปอร์ต
อ๋อ เป็นทรงสปอร์ตนะคะ
เจ้าของเดิมคือแต่งให้รถดูโดดเด่นมากเลยค่ะ
คือแม็กใหม่มากแม็ก ใช่ ใช่ แล้วพอมาถึง นี่ก็จะมีลูกเล่นนิดหน่อยนะคะ ครุบคริบครุบคริบเดี๋ยวมันดำเกิน ก็จะเป็นโครเมียมนิดหน่อยนะคะ มาตรงนี้อ่ะกระจกนะคะ เงาแวบบับขนาดนี้นะคะ โครเมียมอีกตามเคย
เงาแวบวับคืออะไรคะ
อ้าว
บิวตี้
มันก็คล้ายวิบวับอ่ะพี่ แวบวับ
วิบวับวิบวับวิบวับ ประตูไม่ทันวิบวับหรอก
อ้าว
ไม่ทันค่ะไม่ทัน
แล้วก็มี ไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้นะคะ มาถึงข้างๆก็จะมี กันสาดรอบคันนะคะ คันนี้ถือว่าสวยนะ ถือว่าเป็นงานแบบพรีเมียมอยู่นะนี่ แล้วก็มามือจับนะคะ ลองจับนี่ก็ ยังไม่ค่อยมีรอยขีดข่วนใดๆนะคะ
สเกิร์ตสเกิร์ต สเกิร์ตรอบคันเสริม
สเกิร์ตรอบคันด้วยนะคะ นะนี่จะเป็นประมาณนี้นะคะ คือคันนี้สวยดุดันนะคะสำหรับสาวกปาเจโร่นะคะ สาวกที่แบบสำหรับคน ลูกค้าคนใดนะคะ ที่แบบหารถ 7 ที่นั่งนะคะ แล้วก็แบบว่านอนคิดเลย <laughs> คันไหนดี หาอยู่นะคะ นี่ค่ะแนะนำคันนี้เลยเนาะ นี่ไฟนะคะ ไฟหลังก็เหมือนเดิมค่ะ
ใสอะ
ไฟ LED
LED แล้วก็เป็นไฟเป็นในนี่โครเมียมครอบอยู่แบบนี้นะคะ มาเรามาลองเปิดดูข้างหลังหน่อยไหมพี่กล้องตรงนี้ก็จะมีกล้องหลังเนาะ เราไปเปิดดูข้างหลังหน่อยได้ไหมเปิดดูข้างหลัง ว้าว เสียงแห่งความใหม่
เสียงโชคค่ะ เสียงโชค
โชว์ค่ะ
ที่เสียงมาคือมันเป็นเสียงโชค
อ๋อ เห็นไหม คือเจ้าของคันนี้เขาต้องแบบ
แต่งแล้วอ่ะ แต่งแบบดุ
ใส่พรม
สีดำหมดเลยอ่ะ
สวย ดุ สวยดุเข้ม
คือแบบกลิ่นที่มันแบบโปรยปลายออกมา มันคือกลิ่นใหม่นะคะเพื่อนๆ มันคือกลิ่นใหม่
มีเซ็นเซอร์ด้วยนะคะ เซ็นเซอร์ถอย
เซ็นเซอร์หลังก็มา อันนี้คืออะไร
กล่องเก็บเครื่องมือ
อ๋อ
ที่เก็บอุปกรณ์ที่เก็บเครื่องมือค่ะ แล้วก็จะมีเครื่องมืออยู่ตรงนี้ค่ะพี่โอ
อ๋อ ใส่แม่ลงแม่แรงอะไรก็ว่าไปเนาะ
ที่เก็บ ใช่
ใหม่มากเลยค่ะนี้ใหม่มาก
แล้วก็ นี่ค่ะ มีที่เสียบเอาไว้เสียบไฟชาร์จด้านหลังได้ด้วยนะคะ อุปกรณ์ครบครัน
ก็จะอารมณ์ประมาณนี้เนาะ นี่มา นี่ก็ฝาเขาก็เป็นแบบโครเมียม แล้วก็เขียนว่า from Pajero Sport นะคะ นะ
ออปชั่นแต่งรอบคันเป็นทรงสปอร์ตค่ะ
ใช่ใช่สวยสวย เหมือนเขาเปลี่ยนของเขามาเองหรือมันแบบอารมณ์แบบว่าสวยดีเนาะ
ชุดแต่งปาเจ
ชุดแต่งเขาอะเนี่ย
มีความลุย
คือสวยแล้ว
มีความลุยเบาๆด้วยนะคะเนี่ย
ใช่มาเดี๋ยวเยส้มจะพาขึ้นไปชมข้างใน ไปขึ้นไปไงคะ
ไปเลย
สวยงาม
คือใครมานอนตรงนี้
สวยงามเพราะอะไร อันดับแรกเลยนะคะพี่โอ ช่วงคอนโซลด้านหน้านะคะ เป็นแบบ two-tone เป็นสีดำนะคะ ตัดกับสีเทานะคะ แล้วก็มีจอให้ด้วยนะคะ นี่เลย เครื่องเสียงนะ รองรับระบบ FM AM CD DVD นะคะ ใช้งานได้ปกติเลยค่ะ แล้วก็มีที่เสียบ USB แล้วกับ AUX ให้ด้วยนะคะ Mitsubishi Pajero คันนี้นะคะ มี Airbag ให้นะคะ 2 ลูกค่ะ ที่พวงมาลัย 1 ลูกนะ แล้วก็ตรงที่ข้างหน้าที่ส้มนั่งนะคะ อีก 1 ลูกค่ะ คันนี้ขับง่ายๆ ด้วยเกียร์ออโต้กันไปเลยค่ะ เห็นไหมคะ สวยมากเลย ออปชั่นโทนภายในของเขานะคะ จะเน้นความสวยหรูดูดีมีสไตล์ค่ะ และที่สำคัญเบาะที่บิวตี้นั่งเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะทุกคนใช่ค่ะ
ถึงว่านอนได้เลยอ่ะ ดูดิ
เป็นเบาะปรับไฟฟ้าทั้งคันเลยนะคะ กระจกก็เป็นระบบปรับไฟฟ้าค่ะ เบาะก็เป็นเบาะหนังนะคะ ดูแลรักษาทำความสะอาดง่ายค่ะ คันนี้นะคะ เครื่อง 2.5 นะคะ เป็นตัว GT VG Turbo เป็นตัวท็อปสุดเลยนะคะลูกค้า
เน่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 มาแล้ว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 
<laughs> บิวตี้เล่นเบาะนิดนึง บิด ถ้าบิดนะคะ ก็จอก็จะทำงานนะคะ เปิดการใช้งานจอนะคะ คันนี้บอกเลย สวยๆกันไปเลยเป็นไงเสียง
โอ้เครื่อง แน่นมาก
เครื่องแน่น
จอมายังจอมายัง
จองมาแล้ว เปิดก่อน
ว้าวมันเป็นไฟติดนะคะ พี่ส้มสวยจังเลยอะโซนเนี้ย
จะบอกว่าด้านหลังนี่คือกว้างมากเลยนะคะ พี่โอนี่นอนได้ประมาณ 3 คนใช่
มีแอร์ด้วยนะ
มันกว้างมากเลยเนาะปาเจโร่เนี่ยดูดิดูเข่าดิ
ค่ะ แอร์รอบทิศทางเลยนะคะ ทั้งคันเลยนะคะ
อืม
ใครนะคะ ที่เบื่อโควิดแล้วอยากจะไปเที่ยวแล้วนะคะ ก็แวะเข้ามาดูรถทดลองขับได้นะคะ ที่สุวรรณโณออโต้คาร์สระบุรีค่ะ เปิดบริการทุกวันเลยนะคะ อยากนัดเข้ามาดูรถทดลองขับก็แวะเข้ามาได้เลยนะคะ หรือจะทักเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เพจสุวรรณโณออโต้คาร์สระบุรีค่ะ หรือลูกค้าท่านใดอยากจะโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะ ก็โทรเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์
099 635 9414
ต้องให้บิวตี้พูด
อ่ะ
0996359414 แล้วก็เบอร์ 0996359415 ไปเลยจ้า
ค่ะสำหรับคันนี้นะคะบิวตี้เปิดราคาให้หน่อยค่ะ
คันนี้นะคะบิวตี้เปิดราคาไว้ให้ที่ 550,000 บาทเท่านั้นนะคะว้าว
เบอร์ 5 หายห่วงไปเลยค่ะ
ใช่ประหยัด
<laughs> เบอร์ 5 ประหยัดไฟ
ไฟเบอร์ 5 นะคะ ราคาผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 90,000 เอ้ย
9,000
90,000
ถ้าผ่อน 90,000 นี้ต้องทำงานอะไร 9,000 บาทนะคะ
ค่ะค่างวดเริ่มต้นอยู่ที่ 9,000 กว่าบาทนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกส่งได้นะคะ
ใช่
สูงสุด 7 ปี 84 งวดยาวๆกันไปเลยค่ะ
ว้าว สบายๆเนาะ
แล้วก็เงื่อนไขนะคะ การออกรถต้องใช้เอกสารอะไร ต้องทำอาชีพอะไรก็โทรเข้ามาหรือทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ ที่สุวรรณโณออโต้คาร์สระบุรีค่ะ เปิดบริการทุกวันเลย ตอนนี้มีโปรโมชั่นขับฟรี 90 วันนะคะ แล้วก็มีโปรโมชั่นพิเศษก็คือสิทธิเรทดอกเบี้ยพิเศษมากมายเลยนะคะ ใกล้จะสิ้นปีแล้วนะคะ ใกล้จะปีใหม่แล้วนะคะ ใครที่ยังไม่มีของขวัญให้ตัวเองนะคะ ก็นี่เลยค่ะ มาดูรถนะคะ เพื่อเป็นของขวัญให้ตัวเองได้เลยค่ะ
สวยไหมสวยไหมถ้าสวยนะคะต้องรีบมาจองเนาะเพราะว่าของดีๆมักอยู่ได้ไม่นานฮะ
ใช่ค่ะ
ประมาณนั้นเนาะ
ออกรถ0 บาท ขับฟรี 90 วันนะคะ อยากรู้ว่าจะใช้โปรนี้ได้ยังไงนะคะ ต้องใช้เงื่อนไขอะไรก็อย่าลืมนะคะ โทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้เลยนะคะ เดี๋ยวให้บิวตี้ย้ำเบอร์อีกหนึ่งรอบค่ะ
0996359415
อีกหนึ่งเบอร์ค่ะ
0996359414 ไปเลยจ้ะ
ค่ะ อย่าลืมโทรเข้ามานะคะ ก่อนจากกันไปนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง แล้วก็กด subscribe <laughs> ให้สุวรรณโณออโต้คาร์สระบุรีด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากมีรถนะคะ ก็ให้คิดถึงสุวรรณโณออโต้คาร์สระบุรีเป็นที่แรกนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ส้มนะคะกับบิวตี้นะ ต้องลาไปก่อนนะคะ ด้วยโปรโมชั่นนี้กันเลยค่ะ